คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดย D24 Coffee กาแฟที่กินแล้วดี 24 ชั่วโมง ฟังสดพร้อมกันจันทร์ถึงพฤหัส 1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป รับฟังกันได้เลยครับ สายที่ 4 ครับ เป็นสายของคุณตุ๊กติ๊ก ดุกดิก ปิ๊กเมืองผีครับ วันนี้คุณตุ๊กติ๊กเอาเรื่องของบรรพบุญ บรรพบาปมาฝากชาวผู้ไฟของเราได้ฟังกัน และตอนนี้คุณตุ๊กติ๊กอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยครับ สวัสดีครับ คุณตุ๊กติ๊ก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้นี่เราคุยกันครั้งแรกเนาะคุณตุ๊กติ๊กเนาะ
ใช่ครั้งแรกเลย
บรรพบุญบรรพบาปเป็นยังไงเชิญเลยครับ
ค่ะก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ได้รับฟังมาอีกทีหนึ่งค่ะตัว พี่คนเล่าเนี่ยแกชื่อว่าพี่นิดเนาะ แกบอกว่าแกเป็น หลานสาวคนโตเลยของยายคำและยายคำเนี่ยค่ะแกเป็นหมอทำพิธีในหมู่บ้านเล็กๆเนี่ยแหละติดกับชายแดนไทยลาว
ครับ
แล้วเรื่องเนี้ย แกบอกว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับครอบครัวแกจริงๆ
อืม
แล้วทุกอย่างมันเริ่มต้นขึ้นน่าจะประมาณเกือบ40 ปีก่อน แล้วไอ้เรื่องเนี้ยก็เลยดันเป็นสาเหตุที่ทำให้บ้านของแกไม่เหมือนเดิมอีกเลย
อืม
ย้อนกลับไปหลายปีเลยค่ะตัวคุณนิตาเขาบอกว่า บ้านเขาเนี่ย ย่านนั้นจะเชื่อกันเรื่องนึงก็คือเรื่องผีฟ้า
ผีฟ้า
เป็นใช่แต่เป็นเรื่องความเชื่อที่แบบสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตาทวดอ่ะ แล้วเขาก็จะนับถือกันมากในย่านนั้น บ้านคุณนิดอะค่ะเขาจะต้องทำพิธีบวงสรวงทุกปี
อืม
เพราะว่าจะต้องมีการบวงสรวงผีฟ้ามีการเซ่นไหว้เชื่อว่าพอทำแบบเนี้ยเขาจะคุ้มครองคนในบ้านคุ้มครองคนในบริเวณบ้านคนในพื้นที่ แต่ไม่รู้ทำไมในปีนั้นมันเป็นปีแรกที่ยายคำเนี่ย แกตัดสินใจว่า กูจะไม่ไหว้แล้ว
อืม
ทุกคนในตอนนั้นนะคะคนในบ้านก็คือแบบช็อกอะอยู่ๆยายบอกว่าจะไม่ไหว้แล้วเกิดอะไรขึ้น ตัวคุณแม่ของคุณนิดอะค่ะเขาก็เหมือนกับ ในเมื่อห้ามยายไม่ได้อะก็เตือนเตือนแล้วกันว่า ระวังนะแม่ระวังมันจะเกิดอาเพศเราไหว้ทุกปีอยู่เราจะไม่ไหว้เนี่ยถ้าผีสางเขาไม่พอใจขึ้นมาจะทำยังไง ทางยายคำอะค่ะเขาก็ยังยืนยันคำเดิมเลยว่า หลังจากเนี้ยครอบครัวเราตระกูลเราจะไม่มีการไหว้ผีฟ้าอีกเด็ดขาด
อืม
แล้วมันก็เป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดจริงๆอะคือทุกคนห้ามมาเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้น แต่การตัดสินใจเนี้ยมันต้องบอกเลยว่าผิดพลาดอะค่ะ เพราะว่าหลังจากที่ยายแกตัดสินแบบนี้ไปอะ ผ่านไปอีกแค่ไม่กี่วีคอะบรรยากาศในบ้านอะมันก็ค่อยๆเปลี่ยน จากบ้านที่เคยอบอุ่นก็เริ่มจะดูวังเวงเริ่มดูแบบผิดปกติขึ้นไปทีละเล็กทีละน้อย ตัวคุณนิดอะเขาบอกว่า หลังบ้านของยายอะมันจะมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งเป็นต้น ถ้าจำไม่ ต้นสะเดาค่ะเป็นต้นสะเดาแก่ต้นหนึ่งเลยนะแต่ความสูงเนี่ยคือ
ครับ
น่าจะ เกือบเกือบ ประตูได้อ่ะ
อืม
คือมันเป็นต้นใหญ่อยู่พอสมควร แล้วทีเนี้ยค่ะต้นเนี้ยมันพิเศษตรงที่ว่า ไม่มีใครกล้าไปยุ่ง เพราะว่าจุดที่อีต้นเนี้ยมันโตอ่ะมันเป็นจุดที่ตั้งหอผีเก่าของบ้านคุณนิด
อืม
แล้วคุณนิดอ่ะเขาก็เลย บอกว่าหลังจากที่ยายแก ยุติเรื่องการไหว้ผีอะค่ะ ในทุกๆคืน คนในบ้านจะได้ยินเสียงคล้ายๆเหมือน มีใครสวดมนต์อยู่ก็ไม่รู้อ่ะมัน ดังแว่วมาตามสายลม แล้ว ต้นเสียงอ่ะมันจะชอบมาจากฝั่งที่อีต้นสะเดาเนี้ยมันยืนต้นอยู่
ครับ
แต่เสียงที่ทุกคนได้ยินนะคะมันจะไม่ใช่เป็นภาษาไทยแบบในปัจจุบันนะคะ มันเป็นเหมือนกับเป็นลาวโบราณอ่ะ
อืม
เป็นภาษาลาวที่ผสมภาษาไทยที่ผสมภาษาเขมรอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นภาษาผสม แล้วเสียงมันจะมาแบบมาหายหายเหมือนคนสวดจากที่ไกลๆแล้วก็เสียงแว่วมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วในช่วงนั้นนะคะ ทุกคนในบ้านเนี่ยพอเจอแบบเนี้ยหลายๆคนเข้าอ่ะเริ่มเครียดละเริ่มวิตก เอ๊ะมันจะโอเคหรือเปล่าวะมันผิดปกตินะแบบเนี้ยก็เอาเรื่องนี้มาคุยกันแต่ตัวยายคำอ่ะเขาก็ นิ่งนอนใจอะค่ะทำเป็นเฉยๆไปก็ในเมื่อตัดสินใจแล้วก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น
อืม
คุณนิดเขาเป็นหลานเนาะเขาก็ไม่กล้ามีปากมีเสียงมากทำได้อย่างเดียวเลยคือสังเกตการทุกอย่างว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในบ้านเรา
ครับ
แต่สิ่งที่แกเห็นชัดมากที่สุดอะค่ะก็คือการเปลี่ยนแปลงของยายคำ แต่อันดับแรกที่แกเห็นเลยคือร่างกายยายอะเปลี่ยนไป
อืม
คุณยายเนี่ย เขาค่อยๆป่วย ตาซ้ายของยายเนี่ยค่อยๆแดงเหมือนคนเป็นตากุ้งยิงค่ะมันแดงข้างเดียว
อืม
แล้วผิวแกก็เหมือนแบบเริ่มซีดเริ่มขาวแบบเหมือนคนไม่มีเลือด พอบ่อยๆครั้งเข้าเนี่ย ก็จะมีใครหลายคนเนี่ยเห็นว่าบางทียายชอบนั่งเหม่อ มองนู่นมองนี่ไปเรื่อย แต่ ทุกครั้งที่เวลาแกเหม่อแกจะชอบเหม่อไปทางอีต้นสะเดาต้นนั้นน่ะทั้งคืน และยายแกจะผิดปกติแบบนี้ค่ะแค่บางครั้งบางคราวเท่านั้นนะ แต่เวลาปกติยายก็ไม่ได้ต่างจาก คนปกติทั่วไปอะค่ะกินได้นอนได้เล่นได้คุยได้
อืม
แต่ทุกครั้งที่เวลาแก เป็นปกติอย่างเงี้ยแกจะชอบเล่าว่าแกช่วงนี้ฝันบ่อยมากเลยนะแต่ความฝันของแกมันเหมือนกับการฝันซ้ำๆอะค่ะฝันเรื่องเดิมๆ ฝัน ฝันซ้อนฝันฝันฝันซ้ำไปเรื่อยๆ แล้วในความฝันของแกแกบอกว่าแกจะเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งผู้หญิงคนนี้ ไม่ใช่คนในบ้านแน่ๆเพราะว่า
ครับ
แกบอกว่า เรื่องการแต่งตัวก็ดี คำพูดคำจาก็ดี มันไม่ใช่คนในยุคนั้นนะคะ
อืม
ผู้หญิงคนนี้นุ่งสิ้นสีขาวผมยาวแบบปกหน้าเลยนะ และชอบยืนอยู่กลางทุ่งนามืดๆแล้วผู้หญิงคนนี้ในความฝันนะคะจะพูดกับคุณยายด้วยประโยคเดิมๆว่าคุณยายเหมือนกับว่า
เออ
ยายอ่ะเขาเคยตกลงรับผีไปแล้ว
อืม
ต้องรับต่อนะมันเหมือนกับคือประมาณว่าทวงสัญญาอะไรประมาณนี้
ครับ
ตัวแม่ของคุณนิดอะค่ะเขาก็เลย ในเมื่อ คุยกับยายไม่รู้เรื่องอะก็เลยเอาเรื่องเนี้ยไปปรึกษาครูบาที่นับถือกันนะคะ
อืม
แล้วไม่รู้ว่าเป็นเพราะเวรเพราะกรรมหรือเปล่านะคือท่านก็ เตือนนู่นนี่นั่นมา แต่คุณยายเลือกที่จะไม่รับรู้ไม่รับฟังไม่อะไรใดๆเลย ตัวคุณนิดอะค่ะเขาก็มีการได้คุยกับคุณยายเป็นการส่วนตัวว่า เขาอยากรู้สาเหตุอะไรที่ทำให้ยายเลิกไหว้ผีฟ้า
อืม
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ยายก็ไหว้มาทุกปี แล้วไม่ใช่ว่า ไหว้มาแค่ปีสองปีนะไหว้ตั้งแต่ยันสาวจนยันแก่ ทำไมอยู่ๆถึงเลิกไหว้กระทันหัน แต่คำตอบของคุณยายอะที่ให้มามันดันมีน้ำหนักพอในความรู้สึกของคุณนิดอะค่ะ
ครับ
ยายบอกคุณนิดว่า พอคนเราแก่ตัวไปอะ ทุกคนแหละ ก็อยากได้พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง
อืม
คำนี้คือคำตอบที่มันจบแล้วอะ คุณนิดเขาก็เลยไม่ได้มีคำถามอื่นต่อแต่ลึกๆในใจเขาอะเขาก็กลัว เพราะว่ามันไม่ใช่ว่า เรา เลี้ยงแค่เดือนสองเดือนแล้วเลิกเลี้ยงแต่นี่เราเลี้ยงเขามาแล้วหลายสิบปี
ครับ
แล้วอยู่ๆเลิกเลี้ยงเนี่ยมันน่าจะต้องมีเรื่องอะไรหรือเปล่าวะ เพราะตัวคุณนิดเองอ่ะเขาก็เติบโตมากับการที่ได้รับฟังเรื่องเล่าอะค่ะว่า เนี่ยถ้าเราทำผิดถ้าเราไม่เลี้ยงให้ดีผีฟ้าก็จะลงโทษนะ มันจะต้องมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นแน่ๆเลย
อืม
แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆในเวลาน่าจะในเวลาต่อมาอีกไม่นานนะคะยายคำอ่ะแกก็ค่อยๆแบบ ล้มป่วยลง จนกลายเป็นว่าคราวนี้ถึงขั้น ลุกไปไหนไม่รอดแล้ว
อืม
ต้องนอนเป็นผัก ตอนกลางคืนตอนเช้าเนี่ยจะนอนเป็นผักเลยค่ะนอนซมเหมือนคนเป็นไข้เลยนะ แต่ที่แปลกก็คือพอพระอาทิตย์ตกดินหรือแบบช่วงโพเพแล้วเนี่ย แรงมาจากไหนไม่รู้อีลุกขึ้นมาร้องรำทำเพลงได้ บางทีก็ ลุกขึ้นมานั่งยองๆอยู่บนเตียงค่ะแล้วก็ส่งเสียงโหยหวนอยู่ในห้องนี่แหละ ทำเอาคนในบ้านเนี่ยโอ้โหหลอนหูไปหมดเลยอ่ะ
อืม
ญาติๆเขาก็ต้องคุยกันแล้วว่าเฮ้ยอันนี้มันผิดปกติมากๆเลยอ่ะ งั้นเราต้องทำอะไรสักอย่างแหละเขาก็ตกลงคุยกันอยู่สักพักหนึ่งค่ะเลยตัดสินใจว่างั้นเราน่าจะต้องทำพิธีขอขมาผีฟ้าหรือเปล่าวะเราทำผิดกับเขาอ่ะอันนี้อาจจะเป็นบทลงโทษก็ได้
อืม
ดีที่ว่ามันยังไม่ถึงขั้นมีคนตายมีคนเจ็บอะไรไปมากกว่านี้ถ้าเราขอขมาซะตั้งแต่ตอนนี้อ่ะ ทุกอย่างมันน่าจะโอเค ญาติๆก็มีการ เชิญ ทำพิธีอะค่ะคนมาทำพิธีเชิญพระเชิญอะไรอย่างเงี้ยมา แต่ ตลอดการประกอบพิธีเนี่ย มันเกิดลมพัดอยู่ตลอดแล้วมันเป็นลมแรงอะแรงจนพัดเทียนดับพัดจนของล้มอะ
ครับ
ทุกคนในสถานที่นั้นนะคะรวมไปถึงตัวคุณนิดเองอะเขาบอกว่าตอนที่ประกอบพิธีเนี่ยแล้วมีลมพัดมีของล้มอะทุกคนได้ยินเสียงของผู้หญิงคนหนึ่ง หัวเราะดัง เลย แต่มันไม่ใช่ว่าดังมาจากจุดไหนจุดหนึ่งนะคะมันดังเหมือนดังมาจากรอบทิศทางอะ
อืม
ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนกันแน่ แล้วในขณะที่เกิดเหตุการณ์ชุลมุนเนี่ย สถานการณ์ต่อไปก็คือ คุณยายอะค่ะที่นอนอยู่อะอยู่ตรงใกล้ๆกับปะรำพิธีนั่นแหละ ยายมีอาการชักเกร็ง
อืม
แล้วตัวก็สั่น ตัวคุณนิดบอกว่า อาการของยายอะเหมือนจะสามารถ แบบกระดูกกระเดี่ยวแกจะน่าจะหักได้เป็นท่อนๆเลย แต่เหตุการณ์ที่มันชุลมุนตรงนั้นน่ะมันเกิดแค่สักพักเดียว แล้วมันก็สงบลง คุณนิดก็ไปดูคุณยายอะค่ะว่ายายนิ่งแล้วใช่ไหมยายยังปกติใช่ไหมมีการจับชีพจรมีการ เอามือไปอังที่จมูกยังมีลมหายใจไหมนะ ก็อ่ะยายฉันยังมีลมหายใจแกก็ สบายใจหน่อยแต่ในจังหวะที่ ยายคำอ่ะแกลืมตาขึ้นมา คุณนิดแกตกใจเลยเพราะว่าตอนที่แกลืมตาค่ะปกติคนเรามันจะมีตาขาวกับตาดำเนาะ
ครับ
ยายอ่ะลืมมาทีอ่ะไม่มีตาขาวมีแต่ตาดำ
เออ
แล้วตาดำมันใหญ่มาก ซึ่งพอแกเห็นนะแกก็ มองแล้วแหละว่า แบบเนี้ยไม่น่าใช่คนแล้ว แต่พอยายคำจะฟื้นมาท่าทางยายอ่ะเขาดูนิ่งขึ้นดูสงบดูสุขุมอ่ะ การเดินเหินการอะไรของแกมันสงบมากผิดปกติ
ครับ
ซึ่งมัน ด้วยอากัปกิริยาของยายอะค่ะมันผิดปกติแบบเนี้ย ไม่น่าใช่ยาย แล้วทุกคนในบ้านก็รู้ดีญาติญาติรู้ดีแล้วก็พากันแตกตื่นเพราะว่าพิธีกรรมที่ทำเนี่ยแสดงว่ามันล่มแล้วมันล้มเหลว อะไรก็ไม่รู้อยู่กับยายกูแล้วตอนนี้
อืม
แล้วหลังจากวันนั้นนะคะยายคำก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย ยายไม่กินข้าวสักคำกินแค่น้ำเปล่า แต่ที่แปลกเลยก็คือยายแกไม่ผอม แล้วตายายอะค่ะก็ยังเป็นตาดำที่แบบใหญ่ ผิดปกติ แล้วมันดูน่ากลัวมันดำสนิทแต่มันดำแบบไร้แววอะค่ะ
ครับ
บางคืนเนี่ยคุณนิดบอกว่าก็เห็นว่ายายคำเดินวนรอบบ้านเลยนะทั้งที่แกก็หลับตาอยู่
เออ
แต่ที่น่ากลัวก็คือเวลาแกเดินไปไหนเนี่ยมันจะมีเสียงฝีเท้าหนักๆอ่ะ ไล่กวดตามหลังเหมือนแบบคนวิ่งไล่นะคะมาเป็นน่าจะแบบหลายหลายคนอ่ะแบบวิ่งมาตึ้ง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 วิ่งไล่หลังมา
อืม
คุณนิดเขาบอกว่าในช่วงแรกๆเนี่ย ที่หลังจากที่ยายฟื้นขึ้นมาแล้วมีอาการผิดปกติ คืนแรกๆอ่ะประมาณตีสองตีสามเนี่ยแกจะชอบได้ยินเสียงเหมือนคนอ่ะเดินอยู่ในครัวค่ะ ทีแรกก็คิดว่า ยายคงหิวแหละเพราะระหว่างวันแกไม่ได้กินข้าวเลยอาจจะไม่หิวตอนกลางคืนก็ได้มันก็ไม่แปลก แต่พอมันเป็นแบบนี้ทุกคืน คุณนิดเขาก็แบบเอ๊ะผิดปกติว่ะแอบไปดูสักหน่อยสิวะ แต่ปรากฏว่าตอนที่แกไปอ่ะแกไม่เจอยายนะ
อืม
แต่สิ่งที่แกเจอคือมันเป็นเงาสีดำคล้ายๆร่างคนนะคะ4-5 คนเลยยืนล้อมอีตู้กับข้าวอ่ะ
ครับ
แล้วพอแกเห็นแบบนั้นอ่ะแกก็ตัดสินใจว่ากูไม่ลงมาละกูวิ่งหนีกูขึ้นบ้านนอน เวลาผ่านไปอีกหลายเดือนค่ะในคืนนั้นเนี่ยแม่ของคุณนิดแกก็ตื่นกลางดึกเพราะแกได้ยินเสียงเหมือนยายคำเนี่ยแกเรียกจากนอกบ้านนี่แหละ แล้วเสียงที่เรียกเนี่ยก็คือบอกให้คุณแม่เนี่ยเขาเปิดประตูให้หน่อย
อืม
แต่เสียงเรียกอ่ะมันเย็นมันเหมือนไม่ใช่คนอ่ะมันทุ้มต่ำผิดปกติ แกก็เลยไม่กล้าเปิดไปยกมือไหว้แทนเนาะบอกโอ๊ย ใครก็ไม่รู้แหละแต่อย่ามาทำอย่างนี้นะฉันกลัวฉันกลัวแล้วแกก็คุมโปงไปจนถึงเช้าเลย เพราะว่าในเช้าวันต่อมาเนี่ยค่ะ มันกลายเป็นว่าทุกคนจะต้องตกใจเพราะยายคำที่เคยอยู่แต่ในบ้านอ่ะตอนเนี้ยแกหายไปไหนไม่รู้
อ้าว
ก็เลยทำให้คนในหมู่บ้านต้องช่วยกันออกตามหาเพราะยายแกก็แก่แล้วเนาะ
ครับ
แล้วหากันตั้งแต่เช้า จนเกือบค่ำ ในช่วงระยะเวลาที่แกหาอยู่อะค่ะแม่ของคุณนิดอะเขาก็คิดเลยตลอดเลยว่าหรือว่าเมื่อคืนคนที่เรียกเนี่ยแม่กูจริงๆวะ
เออ
ไม่ใช่ผีวะรู้สึกผิดอะแม่อาจจะขอความช่วยเหลือเราก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือเขากำลังคิดเป็นตุเป็นตะอยู่อะค่ะ แล้ว ในขณะที่กำลังเป็นตุเป็นตะอยู่เนี่ยคนเขาก็พากันไปช่วยออกตามหานะพี่ แล้วคุณนิดนะคะที่เขายืนอยู่ข้างๆเนี่ยเหมือนนึกอะไรสักอย่างหนึ่งออกก็เลยบอกให้แม่เนี่ยลองไปหาตรงต้นสะเดาดูหรือยังเพราะต้นนั้นน่ะนิดเคยเห็นนะยายชอบมองมันบ่อยๆยายอาจจะไปนั่งเล่นนอนเล่นอยู่ตรงต้นนั้นก็ได้
อืม
ก็เลยอ่ะงั้น ไปหาตรงอีต้นสะเดานี้ก็ได้วะ ก็แห่กันไป4-5 คน ปรากฏว่าพอไปถึงอะค่ะเจอยายคำจริงๆยืนอยู่หน้าต้นสะเดานั่นแหละ แล้วยายก็กำลังเงยมองเหมือนกำลังชมอีต้นไม้นี้อยู่อะค่ะ
เออ
ตัวแม่ของคุณนิดอะเขาก็เรียกยายยายคำมาทำอะไรตรงนี้ ยายเขาไม่ได้หันกลับมาเพื่อที่จะตอบว่าอ๋อกูมาชมต้นไม้แต่ยายหันกลับมา แล้วพูดทิ้งท้ายแค่ว่า กูไปแล้วนะ เขาจะพากูไปแล้ว
เออ
แล้วยายก็ค่อยๆเดินเข้าไปตรงเงาของต้นสะเดาอะค่ะ ก่อนที่แกจะหายไปต่อหน้าต่อตาเหมือนกับทุกอย่างมันสลายหายไปเลยอะ
ครับ
แล้ว ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นอะ ตกใจทุกคนพร้อมใจกันร้องแบบอุทานกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแล้วพากันวิ่งเข้าไปหาตรงจุดที่ยายจะหายไป
อืม
แต่มันแค่จังหวะแค่เสี้ยววินาทีเองอะไม่มีใครหาตัวยายเจอ
อืม
จนกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้นนะคะวันถัดมาอีกวัน
ครับ คุณตุ๊กติ๊กครับพอดีสัญญาณมันไม่ค่อยดี
ก็
มันติดๆขัด
ญาติพบยายคำกลายเป็นศพ
ๆอา
ที่ยุ้งข้าว
ครับ
แล้วสภาพศพอ่ะมันก็ไม่ได้ปกติเท่าไหร่เพราะว่าศพของแกค่ะ ลักษณะมือเท้าเกร็ง แล้วก็มือเนี่ยเหมือนกำกองดินอยู่ แล้วดวงตาเบิกโพลงเหมือนกับตกใจอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนตายอ่ะ
เออ
ทางบ้านก็มีการจัดพิธีการเผาศพให้เรียบร้อย ทางครอบครัวมีการนิมนต์ครูบาท่านนั้นนะคะกลับมาเพื่อที่ทำพิธีส่งวิญญาณ
ครับ
แล้วเรื่องแปลกก็เกิดขึ้นตอนที่ทำพิธีนั่นแหละ
อืม
ทันทีที่เริ่มสวด มีเสียงผู้หญิงเสียงเดิม หัวเราะดังขึ้นจากบริเวณ ต้นไม้ต้นนั้นนะคะ
เออ
แล้วมันดังจนทุกคนในงานได้ยินครูบาท่านก็น่าจะได้ยิน ท่านก็อดรนทนสวดจนจบเนาะ เพราะว่าตลอดการสวดอะค่ะทั้งลมทั้งฝุ่นทั้งอะไรก็ไม่รู้มาเต็มไปหมดเลย แล้วก็เสียงหัวเราะนั้นอีกคือมันดังอยู่ตลอดจน จบพร้อมกับเสียงสวดนั่นแหละ พอหลังจากที่สวด พิธีนี้จบอะค่ะ ครูบาท่านก็เลยเตือนครอบครัวของคุณนิดนิดหนึ่งว่า ไอ้ที่แสดงอภินิหารอยู่เมื่อตะกี้ ไม่ใช่ผีฟ้าแล้วนะ
อืม
แล้วก็ไม่ใช่ยายคำด้วย เอ็งรู้จักไหมหาก้อม
หาก้อม
เมื่อมันเลือกแล้วอ่ะหนียากนะ ทำได้อย่างเดียวก็คือ ต้องเลี้ยงให้อิ่มไม่อย่างนั้นมันก็จะกลับมากินคนในครอบครัว
อืม ครับ
นี่ก็เลยกลายเป็นว่านับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาทุกๆปีครอบครัวของคุณนิดอะค่ะต้องทำพิธีเซ่นไหว้ผีตลอดแบบไม่ให้ขาดเลยแม้แต่ครั้งเดียว
อืม
แล้วการเซ่นไหว้เนี่ย ถ้าใครสักคนหนึ่งมาไม่ได้ต้องมีการบอกกล่าวล่วงหน้า ห้ามแบบอยู่ๆไม่มาอยู่ๆหนีหายโดยไม่ได้บอกไม่ได้กล่าว มันมีอยู่ปีหนึ่งที่ ลูกพี่ลูกน้องอะค่ะ เขาน่าจะอาจจะเป็นเพราะความวัยรุ่นก็ดีหรืออะไรก็ดีอะ พอเจอแบบเนี้ยบ่อยๆเข้าก็ไม่ค่อยเชื่อละโอ๊ยงมงายยุคนี้สมัยนี้ละ มันไม่ใช่แบบ ไม่ใช่สมัยร้อยปีพันปีสมัยไหร่ต้องมานั่งไหว้ผีไหว้สาง ก็เลือกที่จะไม่มาเข้าพิธี เลือกที่จะไม่มาร่วมงาน ปรากฏว่าหลังจากนั้นไปประมาณ 2-3 เดือนนะคะ ลูกพี่ลูกน้องท่านเนี้ยเขาก็หายตัวไปช่วงกลางดึก จนทุกวันเนี้ยก็ไม่มีใครรู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไง
อืม
คนสุดท้ายที่เจอก็คือเขาบอกว่าเห็นว่าลูกพี่ลูกน้องท่านเนี้ยเดินหายเข้าไปตรงบริเวณตีนเขาที่อยู่ใกล้ๆบ้าน
ครับ
ตัวคุณนิดเองอะค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าต้องกลับบ้านทุกปีเหมือนกันเพราะว่าเขาก็ไม่ได้อยากเจอเรื่องประหลาดๆอีก
อืม
แล้วในทุกๆปีเนี่ยเวลาที่ทำพิธีเลี้ยงผีเนี่ยชาวบ้านหลายคนอ่ะเขาก็จะเล่าให้ฟังประจำอะว่า เนี่ยป้าเห็นอีกแล้วนะ มีเงาผู้หญิงอะ ยืนก้มหน้าอยู่ใต้ต้นสะเดาอะ
อืม
เขาจะพูดอย่างเงี้ยประจำว่าเนี่ยป้าเจออีกแล้วลุงก็เจอนะ ผู้หญิงยืนอยู่ตรงต้นสะเดา มันก็เลยกลายเป็น ว่าทุกปีถ้าทำพิธีเมื่อไหร่จะมีคนเห็นผู้หญิงปริศนาคนนี้ยืนอยู่ตรงนี้ประจำแล้วก็ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ไม่มีใครกล้าไปตัดไม่มีใครกล้ายุ่งกับอีต้นไม้ต้นนี้เลย
ครับ อ้อ
เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คิดจะทำอะไรสักอย่างกับอีต้นนี้ค่ะ ทุกคนบอกว่าจะได้ยินเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งมากระซิบข้างหูว่า เดี๋ยวกูจะพามึงไปอยู่ด้วย
อืม
นั่นก็เลยกลายเป็นว่าอีต้นไม้ต้นเนี้ยก็ต้องปล่อยให้มันแบบอยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆแล้วก็แค่ทำพิธีเลี้ยงผีทุกปีเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุของครอบครัวค่ะ
ครับ เออ
เรื่องราวก็เป็นประมาณนี้
ครับคุณตุ๊กติ๊กครับ คำถามแรกคือต้นสะเดาต้นนี้ปัจจุบันนี้ยังอยู่ไหม
ต้นสะเดาต้นนี้ปัจจุบันนี้ล้มไปแล้วค่ะไม่มีใครตัดมันนะแต่ว่าเขาล้มเองตามอายุขัยของเขา
อืม ล้มไปตามธรรมชาติ
ใช่
แล้วหลังจากที่ต้นสะเดาต้นนี้ล้มไปครับคุณตุ๊กติ๊กยังต้องมีการเซ่นไหว้ กันอยู่แบบนี้เป็นตลอดไหมครับ
ทุกวันนี้ยังมีการเซ่นไหว้อยู่ค่ะเพราะว่าต่อให้ต้นสะเดาต้นนี้ล้มอ่ะแต่บ้านของตัวคุณนิกอะเขาจะมีหอผีอยู่แล้ว
อืม โอเคก็ยังต้องเซ่นไหว้หอผีตรงนี้อยู่
ใช่ ใช่ใช่
แล้วที่เป็นผู้หญิงใส่เสื้อผ้า แบบ สมัยก่อนยืนอยู่กลางทุ่ง ปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนเห็นอยู่ใช่ไหม
อืม เขาจะเห็นแค่เฉพาะช่วงที่
มีการไหว้
มีการเลี้ยงผีนะคะใช่ใช่
อ๋อก็ยังเห็นกันอยู่
ใช่ใช่ใช่
เออแล้ว ที่คุณตุ๊กติ๊กเล่ามาคือสาเหตุที่คุณแม่คุณนี้เนี่ยไม่ไหว้ผีฟ้าก็เพราะว่าอยากมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งแล้ว
คุณยายค่ะยายคำ
เออคุณยายก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเลย
ก็ อืม ใช่ใช่ใช่
อื ม ครับเมื่อกี้คุณตุ๊กติ๊กว่าอะไรนะครับ
คะ
เมื่อกี้คุณตุ๊กติ๊กซึ่งอะไรครับผมได้ยินว่าคุณตุ๊กติ๊กกำลังจะพูดว่าซึ่งอะไรสักอย่าง
ไม่ได้พูดนะคะ
ไม่ได้พูดไม่ได้พูดเหรอ ซึ่ง
ใช่ใช่
ซึ่งผมกำลังจะถามคุณตุ๊กติ๊กเป็นคำถามสุดท้ายครับว่าคุณตุ๊กติ๊กอยู่กับใครครับ
อ่าอยู่คนเดียวค่ะ
คุณตุ๊กติ๊ก
กับแมวที่นอนไปแล้ว
แน่ใจว่าอยู่คนเดียวนะครับ
ใช่ใช่ใช่กับแมวที่นอนไปแล้วนะคะ
กับแมวที่นอนไปแล้วเนาะ คุณตุ๊กติ๊กเชื่อไหมที่ผมถามอะเพราะอะไร
ใช่ อืม
ผมได้ยินเหมือนเสียงมีเสียงคนน่ะแทรกเข้ามาตลอดเวลา ไม่ใช่ตลอดเวลามันจะมีบางช่วง บางช่วงที่คุณตุ๊กติ๊กเล่าอยู่แล้วก็จะมีเสียง เป็นเสียงผู้ชาย
<laughs> โอเคโอเคถ้าอย่างนั้นมีแต่ไม่น่าจะไม่ใช่คน
อืมเหมือนกับว่า เขาฟังคุณตุ๊กติ๊กอะ แล้วผมเวลาผมฟังคุณตุ๊กติ๊กใช่ไหมผมจะอืมครับไปเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ อืมอืมอืมใช่ใช่
เขาเหมือนกัน เขาเหมือนกันเขาเป็นลักษณะแบบนั้นเขาแบบอยู่ดีๆมีเสียงอืม แล้วก็มีเสียงแบบลักษณะเหมือนจะพูดอะไรสักอย่างแต่ว่าจับศัพท์ไม่ได้
อืม
พอบอกว่าเป็นผู้ชายคุณตุ๊กติ๊กหัวเราะลั่นเลยครับ
<chuckles> จ้ะ
ผมไม่กล้าถามอะผมรอให้คุณตุ๊กติ๊กพูดเองแล้วกันว่าคนนั้นคือใคร
เออเออไม่ใช่คนก็แล้วกันค่ะ
โอเคเอาเป็นว่าคุณตุ๊กติ๊กว่าไม่ใช่คนแล้วกันเนาะ
<chuckles> ใช่แต่เพราะถ้าในบ้านหลังเนี้ยคนมีอยู่คนเดียว
อืมคุณตุ๊กติ๊กขำครับแต่ผมเนี่ยขนลุกไม่หยุดเลยฮะ คือผมได้ยินจริงๆผมเลยแบบยังไม่อยากขัดยังไม่อยากทักตอนคุณตุ๊กติ๊กเล่า ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะมาถามตอนคุณตุ๊กติ๊กเล่าจบ
อืม
แล้วพอผมถามไปคุณตุ๊กติ๊กขำลั่นเลยฮะแล้วบอกว่าไม่ใช่คน เอา
ไม่เป็นไรค่ะรอบก่อนก็พี่แดงก็โดนเหมือนกัน
อืมโดนเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่แต่แบบลักษณะอื่น
ตอนนั้น แบงค์โดนยังไงตอนนั้นแบงค์โดนยังไง
ครั้งที่แล้วพี่แบงค์บอกว่าได้ยินเสียงกระพวนเหมือนแบบเสียงกระดิ่งเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเสียงกระดิ่งแมวอะแต่ว่าคือที่บ้านอะก็คือน้องหลับกันหมดแล้ว
เออๆคุณตุ๊กติ๊ก
เออแล้วก็ไปตามหาว่าเออกระพวนอันไหนวะอะไรอย่างเงี้ยก็ปรากฏว่าไอ้เสียงที่น่าจะคล้ายที่สุดอะเออน่าจะเป็นกระพวนแมวที่น้องที่เพิ่งเสียไปอะค่ะ
อืม อ๋อ คุณตุ๊กติ๊กไหนๆว่าคุณตุ๊กติ๊กก็บอกว่าไม่ใช่คนแล้วอะ
ใช่
สักนิดนึงได้ไหมผมอยากรู้ เอาที่พอไม่ได้เลยเหรอไม่ได้เลยเหรอบอกไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ ไม่ได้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 
โหอันนี้ความลับสวรรค์เลยนะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้เอาเป็นว่าน่าจะเป็นครูบาอาจารย์แล้วกันค่ะ
อ๋อ โอเคโอเคประมาณนี้ประมาณนี้
น่าจะเป็น feel นั้นน่าจะเป็น feel นั้น
ถ้าคุณตุ๊กติ๊กไม่สะดวกไม่เป็นไรแต่ให้ประมาณว่าเป็นครูบาอาจารย์แล้วกัน
ใช่ใช่
โอเค โอ้โหคุณตุ๊กติ๊กเรื่องก็ทำให้ผมขนลุกแล้วและมีเสียงที่เข้ามาในหูเนี่ยขนลุกกว่าครับคุณตุ๊กติ๊กฮะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อ โอเค
ก็ตอนแรกๆก็ตกใจเอ๊ะหรือว่าแมวเราตื่นหรือเปล่าวะก็มองแมวเราก็ไม่ตื่นนี่หว่ากระพวนก็ถอดแล้วเมื่อตะกี้ก่อนที่แบบว่าจะเล่ามา
เออ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนี่ผมโดนรับน้องใช่ไหมผมคุยกับคุณตุ๊กติ๊กครั้งแรกผมโดน <laughs> ผมโดนแล้วใช่ไหม
โดนแล้ว <laughs> โดนแล้ว โดนแล้ว
แล้วผม
ใช่
จะโดนตลอดไปไหม
อาจจะแค่ครั้งเดียวก็ได้ค่ะ
<laughs> โอเคคุณตุ๊กติ๊กขอบคุณมากครับที่นำเรื่องของบรรพบุญบรรพบาปมาฝากชาวฮุกไฟกันนะคืนนี้นะ
<laughs> ได้ค่ะ
ครับคุณตุ๊กติ๊กก่อนวางสายครับอยากฝากช่องทางติดตามเชิญเลยครับ
ค่ะก็ฝากช่องทางติดตามค่ะชื่อเดียวกันกับ หน้าเพจเลยค่ะชื่อว่าตุ๊กติ๊กดุกดิกปิ๊กเมืองผีค่ะ
ครับ อืม ก็ไปติดตามคุณตุ๊กติ๊กได้เนาะ
ใช
โอ่เคคุณตุ๊กติ๊กครั้งหน้ามาเล่าอีกนะ
ได้จ้า
เอาเสียงมาฝากด้วยอยากฟัง
เอาเสียงอีก
<laughs>
เดี๋ยวคราวนี้ได้ยินเสียงเด็กห้ามวิ่งนะ
รอเลยใช้คำว่ารอแล้วกันโอเคไหม
<laughs> โอเค
<laughs> โอเค
ได้
วันนี้ขอบคุณคุณตุ๊กติ๊กมากครับแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ค่ะเช่นกันค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สนใจติดต่อโฆษณาโทร 099-416-2392 รับชมคลิปต่อไปได้เลยค่ะ
คืนสุดท้ายก่อนที่เป็นคืนเผาผีความแค้นมันคูณทวี วันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมาน จะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกันให้มันตายไปตามฉัน